ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับรับ Airdrop ฟรีนะครับในส่วนของเกมตกปลานะครับอ่าเมื่อวานนี้พี่โดมแกได้ลงคลิปไปเนาะต้องขออนุญาตพี่โดมด้วยนะครับวันนี้ก็มาตามจากช่องพี่โดมเลยนะครับในส่วนของการรับ Airdrop ฟรีใครที่ได้ทำจากช่องของพี่โดมแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำต่อก็ได้นะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร นะครับผมอ่ะก็คลิปนี้นะครับที่พี่โดมได้ลงไปเมื่อวานนะครับเป็นเกมตกปลาเนาะโอเคนะครับผมก็จะกดเข้าไปที่คลิปของพี่โดมเลย ลิงก์ในส่วนของการรับ AirDrop นะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมแบบนี้เนาะกดเข้ามาที่คอมเมนต์นะครับนี่ผมจะปักหมุดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ให้เราเลือกเป็นตัว Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมอ่าให้เราเลื่อนลงไปนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด วิธีในการเข้าร่วมรับ AirDrop นะครับผม กดเข้ามาตรงนี้นะครับอันแรกเนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับบวกห้าเนาะ จากนั้นก็จะเป็นการใส่ข้อมูลรายละเอียดของการสมัครนะครับตรงนี้นะครับผมก็ให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงอีเมลนะครับแล้วก็ที่อยู่กระเป๋าเงินนะครับโอเคนะครับในส่วนของกระเป๋าเงินนะครับที่อยู่กระเป๋าเงินเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่แอปกระเป๋า MetaMask นะครับสำหรับกระเป๋านี้ใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะอันนี้เลยนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีเนาะสำหรับใครที่ทำในส่วนของเหรียญ เอ ซี ที ไปก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับกระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของอ่า Binance Smart Chain นะครับผมในส่วนของ Network ตรงนี้เนาะดูให้ดีก่อนนะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครใช้เป็นในส่วนของ Ethereum นะครับก็ไปเพิ่มเติมในส่วนของ Network อ่าของ Binance Smart Chain ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราดูตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็คัดลอกลิงก์กระเป๋าตรงนี้เลย คัดลอกไปนะครับ แล้วก็นำไปวางในช่องที่สามนะวางลงไปนะครับแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะจากนั้นนะครับผมคลิกที่นี่นะครับ ดำเนินการต่อเนาะโอเคนะครับขึ้นติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันที่สองนะครับกดเข้าไป แล้วก็กดคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Telegram นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรากดจอยด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปนะเป็นการติดตาม Twitter นะครับอ่าเราก็ไปติดตาม Twitter ของเขานะครับ กดติดตามไปที่ Twitter นะครับ ถ้าของใครขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดติดตามไปเลยเนาะ อ่าข้างบนมันก็จะขึ้นคำว่ากำลังติดตามนะครับ จากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของปักหมุดนะครับที่เขาได้ทวิตไว้นะครับเป็นโพสต์ปักหมุดของเขานะครับให้เราทำการกดไลค์กดรีทวิตไปนะครับผมจะกดรีทวิตแบบอ้างอิงก็ได้นะหรือว่าจะแบบอันนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ชัวร์เนาะกดแบบอ้างอิงแล้วก็แท็กเพื่อนสามคนนะครับโอเคนะครับผมก็ย้อนกลับไปเลยนะครับจากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะครับผม เมื่อมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับก็ทำขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ ติดตาม Twitter นะครับกดอีกครั้งหนึ่ง กดติดตามนะครับ ไปที่ Twitter เหมือนเดิม อ่าพอขึ้นติดตามแล้วเราก็ย้อนกลับไปเลยนะครับ ดำเนินการต่อนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่ Discord นะครับ อันนี้เป็น Discord เนาะ ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Discord นะครับ ก็ไปสมัครได้นะครับ ทาง ทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็มือถือเนาะ นี่ครับ กดเข้าไปที่ Discord นะครับ จากนั้นก็กดตอบรับการเชิญชวน เมื่อเราติดตามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดย้อนกลับมาแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เว็บไซต์นะครับกดต่อไปนะครับ คลิกนะครับผม อันนี้ก็จะเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของเขาเนาะ จากนั้นก็กดย้อนกลับเลย กดดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ต้องรอนะครับผม จากนั้นนะครับผมเป็นเมืองตกปลาขนาดกลางนะ กดเข้าไป คลิกที่นี่นะครับ กด follow นะครับ ด้านบนเนาะ ตรงนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็มันจะให้เราทำการ อ่า sign up นะครับ เราก็ไม่ต้องนะ เราก็ย้อนกลับไปเลย แล้วก็กดดำเนินการต่อเหมือนเดิมนะครับ Instagram นะครับ ก็เหมือนเดิม กดเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็กดติดตามของเขาด้วยนะ เมื่อติดตามเสร็จเราก็ย้อนกลับไปเลยนะครับผม ต่อไปก็เป็นในส่วนของ YouTube นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ผมให้เราทำการกดติดตามนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปเลยนะครับผม สำหรับของ YouTube เนี่ยมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปหัวใจนะครับ มันจะเป็นในส่วนการแนะนำเพื่อนนะครับ กดไปเนี่ยมันจะมีลิงก์การแนะนำเพื่อนตรงนี้ เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนะครับสำหรับการทำในส่วนของ AirDrop นะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะทำแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับผม อันนี้เสร็จเรียบร้อยละนะครับ จากนั้นเนี่ยก็รอลุ้นนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รับ AirDrop หรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้จะ มันไม่ได้เงินแบบทันทีนะครับ มันเป็น AirDrop ที่เราลุ้นรับนะครับของรางวัลนะครับผมเมื่อเหรียญนั้นเกิดขึ้นมานะครับผมใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของ AirDrop เนี่ยต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะลุยกันได้เลยนะครับ ของฟรีเนาะเก็บไว้เลยนะครับ ก็ลองไปทำดูนะ ไม่น่าจะยากนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ